สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้น้องมีนะฮะวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลามาอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้มีประมาณหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวนี้ครับนะได้เข้ามาพี่ชายนะครับ พระปิดตาโลหะนะครับ เป็นงานพุทธศิลป์นะครับ เป็นงานสองกษัตริย์นะฮะวันนี้มีเข้ามาสี่องค์นะครับ หากชอบถูกใจรายการไหนนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ไอดีไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับ มาฮะเดี๋ยวเรามารายการแรกกันเลยครับ รายการแรกรายการที่หนึ่งครับ เป็นงานพุทธศิลป์นะฮะเป็นงานพุทธศิลป์นะครับนะเป็นอ่าหลังพื้นทององค์เงินนะครับนะลงยาเขียว เป็นงานกฐินพระปิดตาธรรมการนะครับ เป็นงานหล่อนะครับนะฮะกฐินหกเจ็ดนะครับนะฮะองค์ละสองร้อยบาทนะพี่ชายนะฮะเลขค้นเบอร์สามศูนย์นะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะฮะมีมาสี่องค์นะพี่ชายนะ องค์ที่สองครับรายการนี้นะครับเป็นอ่าพื้นทองนะฮะองค์เงินไม่มีลงยานะครับ รายการนี้เลขค้นเบอร์นะครับสามหกเจ็ดครับนะครับ ราคาเท่ากันนะพี่นะองค์ละสองร้อยบาทนะครับ ส่วนองค์ที่สามนะครับนะเป็นนะฮะองค์เงินหลังทองนะครับ เลขค้นเบอร์สองสามแปดนะครับ รายการนี้จะเป็นลงยาเหลืองนะพี่ชายนะฮะลงยาเหลืองนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่นะครับจะเป็นพื้นทององค์เงินนะครับ องค์นี้จะเป็นนะฮะลงยาแดง นะฮะ เลขค้นเบอร์สองห้าศูนย์นะครับเลขค้นเบอร์สองห้าศูนย์นะครับ องค์ที่สี่นะครับนะจะจับคู่ได้นะพี่นะ จับคู่ได้นะพี่ชายนะครับ สวยๆเลยพี่งานโลหะ งานหล่อพุทธศิลป์พระปิดตานะ วันนี้ได้มาเพียงสี่องค์พี่นะครับ องค์นะฮะจับคู่ให้พี่ๆนะ องค์คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ คู่ละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับ แต่ถ้าพี่ๆรับหมดสี่องค์นะครับนะผมเปิดแบ่งปันให้พี่เพียงแค่สี่ร้อยบาทพอนะครับซื้อฝากญาติพี่น้องได้นะครับ ผมขอให้นะถ้ายกสองคู่ผมขอที่หกร้อยบาทพอฮะลดไปให้อีกนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่ห้านะครับ รายการที่ห้านะครับเป็นพญาครุฑนะพี่นี่พญาครุฑรายการนี้เป็นเนื้อนวะนะครับนะ เป็นเนื้อนวะนะครับนี่ฮะมีเลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะพี่นะ มีเลขโค้ดอยู่ตรงนี้นะพี่นะ รายการนี้เนื้อนวะนะครับนี่ฮะ รายการนี้เรียบกรอบพร้อมใช้งานกันน้ำให้เรียบร้อยครับพี่ชาย รายการนี้เปิดแบ่งปันอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะฮะองค์นี้ได้มาให้พี่ๆที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับ ปกตินะครับอยู่ที่สี่ร้อย ห้าร้อยนะพี่นะพญาครุฑนะครับนี้จับได้มาองค์หนึ่งพี่ชายนะครับ เอาไปพี่ชายองค์นี้ขอที่สามร้อยห้าสิบบาท พร้อมจัดส่งให้เลยพี่ชายนะครับ รายการที่ห้านะครับ ต่อมาครับรายการที่หก รายการที่หกนะครับเป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับนะรุ่นนี้จะออกที่นี่เลยนะพี่นะ รุ่นนี้จะออกที่วัดธรรมะอ่าธรรมอ่าพระธาตุหมื่นหินเลยนะครับนะวัดที่หลวงปู่เป็นเจ้าวาดเลยนะครับนะด้านหลังเป็นลายมือหลวงปู่นะครับรวยรุ่นรวยพันล้านนะฮะหนึ่งเก้าสี่สี่พี่เลขโค้ดนัมเบอร์นะครับเหรียญกรมหลวงชุมพรนะครับเนื้อทองราคาเนื้อทองทิพย์นะฮะ นะองค์นี้นะฮะเปิดปันอยู่ที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ดครับมาอีกหนึ่งองค์พี่ชายนะครับเป็นเหรียญกรมหลวงเหมือนกันนะพี่ชายเนี่ยฮะด้านหลังเป็นลังเขียนลายเซ็นนะครับเลขค้นเบอร์หนึ่งห้าสี่ห้านะฮะ หนึ่งห้าสี่ห้าหรือเปล่าพี่ชายนี่ฮะ สามร้อยบาทเหมือนกันนะครับพี่ชายสามร้อยบาทเหมือนกันนะครับนี่ฮะรายการที่เจ็ดนะครับนี่ฮะ รุ่นรวยพันล้านนะครับนะหรือกินหมดเสียนะครับนะพุทธาภิเษกวาระเดียวกันเลยนะครับนะที่วัดพระธาตุหมื่นหินนะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการเจ็ดนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับของวัตถุมงคลของหลวงปู่ศิลานะครับน้องๆการันตีแท้ให้เลยนะครับ ต่อมารายการถัดไปครับเป็นรายการที่ แปดครับ องค์ที่แปดนะครับเป็นพระสมเด็จแปดเหลี่ยมนะครับนะนี่รุ่นนี้ออกที่อ่าวัด วัดพระธาตุพนมนะครับพุทธาภิเษกแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับ รุ่นนี้ถ้าจำไม่ผิดนะรุ่นสตะมงคลนะครับนะเป็นพญานาคนะครับนี่ฮะ สวยๆนะพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อดินเผาเลขคนเบอร์หกห้าห้าสี่นะฮะหกห้าห้าสี่องค์นี้นะครับสองร้อยยี่สิบบาทนะครับสองร้อยยี่สิบบาทผมเลี่ยมให้นะครับผมเลี่ยมกันน้ำให้นะครับเอาไปสองร้อยบาทพอผมเลี่ยมกันน้ำให้ครับพี่ชายนะครับรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่เก้านะครับนะผมเหลืออยู่องค์เดียวนะครับเป็นพระพุทธพระพุทธชินราชรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่มหาศิลาวุฒาภิเษกนะครับนะครับเหลืออยู่องค์เดียวนะองค์นี้นะเลขค้นเบอร์เก้าสิบแปดครับองค์นี้ผมขอที่สองร้อยบาทพอพี่นะฮะได้มาแค่องค์เดียวเท่านั้นนะครับเนี่ยฮะองค์ที่เก้านะครับได้มาองค์เดียวเท่านั้นนะพี่นะ ต่อมาเป็นรายการที่สิบครับ รายการที่สิบนะครับ นะฮะรายการที่สิบมาเป็นรุ่นพระพรหมนะฮะ รายการที่สิบมารุ่นรุ่นพระพรหมประสิทธิ์นะครับนี่เหรียญพรหมประสิทธิ์ในการนี้เป็นเนื้อมหาชนวน นะฮะใช่ไหมพี่เอ้ยไม่ใช่เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะ เนื้อทองแดงผิวรุ้งนะฮะนี่ฮะลงยาวออกชมพูชมพูนะพี่นะเลขคุณเบอร์สามสิบเจ็ดนะครับด้านหลังสวยมากนะฮะด้านหลังผิวเดียวกับเหนือดวงหลวงปู่มหาศิลาเลยนะฮะผิวเดียวกันเลยพี่นะ นี่ฮะผิวแพงๆอย่างนี้นะ รายการนี้แบ่งปันที่สองร้อยบาทพอพี่ชายนะครับสองร้อยบาทพอพี่ชายรายการที่สิบนะครับ ต่อมารายการที่ สิบเอ็ดนะฮะสิบเอ็ดก็คล้ายๆโทนมุกเหมือนออกมุกมุกเหมือนเมื่อกี้เลยพี่นะเนี่ยออกมุกมุกเหมือนกันเลยนะครับเป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งนะฮะดูด้านหลังแมงทับเลยพี่เลขคุณเบอร์แปดหนึ่งหกนะฮะผิวเหมือนเหนือดวงเลยนะรายการนี้ก็สองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่นะฮะสามารถจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้นะพี่นะจะสำหรับรุ่นพรหมประสิทธิ์นะครับนี่ได้มาพี่รุ่นพรหมประสิทธิ์นะครับ ต่อมารายการที่สิบสองครับรายการที่สิบสองเปิดออกมาพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังลงยาเลขโค้ดเบอร์นะครับหนึ่งแปดสองสองครับหนึ่งแปดสองสองพี่ชายรายการนี้เป็นเนื้อทองระฆังลงยาไล่สีเหลืองเขียวนะลงยาไล่สีเหลืองเขียวนะพี่ชายนะฮะสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับรายการที่สิบสองนะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบนะพี่ชายนะ ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่สิบสาม สิบสามรายการนี้ไม่ลงยาพี่ชายใครชอบงานเพียวๆห้ามพลาดเลขค้นเบอร์หนึ่งเก้าหกเจ็ดครับหนึ่งเก้าหกเจ็ดครับรายการนี้เนื้อทองแดงผิวลุ้งไม่ลงยาฮะรายการนี้เอาไปสองร้อยบาทเช่นเดียวกันครับพี่ชายนะครับสวยๆเลยงานคลาสสิกอย่างนี้นะครับรายการที่สิบสาม ต่อมารายการที่สิบสี่ครับเนื้อทองระฆังโบราณลงยาวน้ำเงินนะครับนี่ฮะเลขค้นเบอร์นะฮะเจ็ดเจ็ดห้าเลขค้นเบอร์เจ็ดเจ็ดห้าหรือเจ็ดเจ็ดแปดนะพี่นะนี่ฮะ รายการนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายนะฮะยกคู่สามร้อยห้าสิบนะยกคู่สามร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายนะครับนี่ฮะรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อมารายการที่สิบห้านะครับรายการที่สิบห้าเปิดขึ้นมาพี่ รายการที่สิบห้าเปิดออกมาครับเป็นเนื้อทองระฆังลงยาชมพูทึบมุกเนี่ยฮะลงยาชมพูนี่ฮะอุ้ยสวยนะองค์นี้พี่นะ สวยจริงนะครับนะให้พี่ๆผู้หญิงนะครับพกพาติดตัวได้นะครับค้าขายนะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งเจ็ดหนึ่งสามพี่ชายองค์นี้นะครับสองร้อยบาทเช่นกันครับพี่รายการที่สิบห้า นะครับต่อมารายการที่สิบหกครับ รายการที่สิบหกรายการนี้เป็นเนื้อมหาชนวนนะครับนะไม่ลงยาพี่งานคลาสสิกเลยเลขคุณเบอร์สองสามแปดเก้านะครับนะฮะเอาไปพี่ชายนะครับสองร้อยบาทนะครับไม่นะครับจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะ ต่อมาครับพี่ชายต่อไปรุ่นต่อไปครับเป็นรุ่นเหรียญรุ่นสิริมงคลนะครับเป็นงานอ่าพระศิวลีนั่งนะครับนี่ฮะ นี่ฮะรายการที่สิบแปด สิบเจ็ดนะครับรายการนี้สองร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่จับคู่สามร้อยนะจับคู่สามร้อยห้าสิบเหมือนเดิมพี่ชายเลขคนเบอร์หนึ่งสี่เจ็ดฮะ รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อมารายการที่สิบแปดครับรายการที่สิบแปดนี่ฮะรายการที่สิบแปดเป็นออกเนื้อมหาชนวนผิวลุ่งๆนะฮะเลขคนเบอร์หนึ่งห้าสองครับรายการนี้ก็สองร้อยบาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่สิบแปดนะครับ จับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะต่อมารายการที่สิบเก้าครับรายการนี้เนื้อทองแดงนะผิวมะขามเลขคนเบอร์ห้าหนึ่งฮะ รายการนี้ก็สองร้อยบาทเหมือนกันครับพี่ชายรายการที่สิบเก้านะครับ ต่อมารายการที่ยี่สิบครับรายการยี่สิบจะออกผิวลุ้งเลยพี่ชายรายการนี้เนื้อทองทิพย์ผิวลุ้งเลขคุณเบอร์หมายเลขสี่สิบแปดครับเลขคุณเบอร์หมายเลขสี่สิบแปดครับพี่ชายรายการนี้นะครับรายการที่ยี่สิบ สองร้อยบาทจับคู่สามร้อยห้าสิบบาทได้เลยนะพี่นะสำหรับ อี พี วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับพี่ชายนะหากชอบถูกใจรายการไหนนะครับสามารถติดต่อได้ที่ ไอ ดี ไลน์และเบอร์โทรได้เลยนะครับสำหรับนี้กราบขอบพระคุณพี่ทุกท่านที่ติดตามด้วยรายการนะครับขอบพระคุณมากครับ